สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึง วิธีการขอทบทวนสิทธิ์กับโครงการเราชนะนะครับ ทีนี้ รายละเอียดและขั้นตอนและวิธีการจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ สำหรับการขอเริ่มทบทวนสิทธิ์นะครับ สามารถขอเริ่มทบทวนได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 8 มีนาคม 2564 เลย ทีนี้เนี่ยใครที่สามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้บ้างนะครับ ก็คือบุคคลที่ไม่รับสิทธิ์นะครับ ไม่ว่าจะขึ้นว่าบอกว่าท่านเป็นบุคคลในส่วนของมาตรา 33 หรือท่านเนี่ยบอกว่ามีรายได้ณปี 62 เนี่ยเกิน 300,000 บาทต่อปีนะครับ ก็สามารถที่จะขอยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นี่มาดูขั้นตอนกันบ้างนะครับ ก็ให้คุณเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์เราชนะ .com นะครับ เมื่อท่านเข้าไปนะครับ ท่านก็จะเจอหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ท่านเนี่ยกดไปที่ปุ่มทบทวนสิทธิ์นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ระบบเนี่ยจะให้คุณกรอกหมายเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนใส่ชื่อนามสกุล แล้วก็ ใส่วันเดือนปีเกิดเนี่ยเขาบอกว่าโปรดกรอกข้อมูลตามหน้าบัตรประชาชนนะครับ หมายความว่าถ้าหน้าบัตรประชาชนของท่านเนี่ยมีแค่ปีเกิดอย่างเดียว ก็ให้เลือกเฉพาะมีเฉพาะปีเกิดนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านมีครบก็ให้ใส่ครบวันเดือนปีเกิด หลังจากนั้นเนี่ยก็กดปุ่มไปที่ขอทบทวนสิทธิ์ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อกดขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็จะมีให้เลือกหัวข้อขึ้นมานะครับ ก็คือตั้งแต่ 1 ข้าพเจ้ายืนยันว่าข้าพเจ้าไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 หรือให้ติ๊กว่าข้าพเจ้าขอยืนยันว่าข้าพเจ้ามิได้เป็นผู้มีรายได้พึงประสงค์ หรือนะครับบอกว่าข้าพเจ้าขอยืนยันว่าข้าพเจ้ามิได้เป็นผู้มีเงินได้พึงประเมินเกิน 300,000 บาทของปีภาษีล่าสุดนะครับ ก็คือปี 63 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบข้อมูลข้าพเจ้าอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นข้อตกลงเงื่อนไขขึ้นมาประมาณ 3 ข้อนะครับ แนะนำนะครับว่าให้ท่านอ่านให้ละเอียดนะครับทั้ง 3 ข้อว่าโอเค ถูกต้องตามเงื่อนไขนะครับ หลังจากนั้นติ๊กที่ปุ่มข้าพเจ้ายอมรับข้อตกลงนะครับ แล้วก็กดขอทบทวนสิทธิ์ หลังจากนั้นนะครับท่านก็จะขึ้นว่าได้รับคำขอทบทวนสิทธิ์ของท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการรับคำขอเฉยๆนะครับ ต้องรอเขาเนี่ยอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าหลังจากทบทวนสิทธิ์แล้วเนี่ยจะยังไงต่อนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ